ครับก็จะเป็นอีกคลิปที่พี่ต่ายบอกจะถ่ายให้ดูเมื่อเช้าใช่ไหมครับก็เดี๋ยวรถคันนี้จะถูกปล่อยออกไปแล้วเออเดี๋ยวจะถ่ายไม่ทันอันนี้ก็ถือว่ารีบมากๆสมุดรับประกันก็วิ่งทำนะครับวิ่งไปให้เขาเซ็นก็จะมีคน พี ดี เอส รถนะครับแต่ว่าก็จะถ่ายให้ดูด้วยนั่นแหละอ่ะสำหรับใครที่ชอบสไตล์เดิมๆนะครับอันนี้พี่ต่ายก็ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นไม่ได้ใช้อะไรทั้งนั้น ถือมือถือถ่ายเลยก็คันนี้รุ่นที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ ราคาของน้องเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะครับอันนี้จะเป็นรถมันจะเป็นรถของเซลล์หนึ่งนะครับแต่ว่าพี่ต่ายไม่ได้ขอกุญแจรถมาเนาะรีบข้างในก็คงไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูคลิปอื่นละกันเผื่อใครอยากเห็น เจ้าตัว แอล ดี เอ นะครับคันนี้โดยปกติแล้วนะครับ กระจังหน้าของน้องเขาเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมใช่ไหมอีซูซุตรงนี้ครับเนี่ย จะเป็นสีโครเมียมแล้วก็โลโก้จะเป็นโลโก้อีซูซุสองชั้นเออแต่ว่าน้องเขาเนี่ยไปเปลี่ยนนะครับเจ้าน้อง แอล ดี เอ คันนี้ไปเปลี่ยนกระจังหน้ามาเป็นของเจ้าตัว X Series นั่นเองเออก็จะเป็นตัวหนังสือสีแดงก็ให้ความสปอร์ตมากๆครับเสี่ย อ๋อครับผมเดินผ่านเฉยๆไม่เป็นไร ครับผมไม่สดครับถ่ายวิดีโอเฉยครับ <laughs> อ่าครับก็จะเป็นอย่างนี้ไฟหน้าของเจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ คือบางคนสังเกตว่าเฮ้ยไอหลอดตัวนี้มันเป็นก็เป็นหลอดยังไงคือมันก็เป็นหลอดไฟ ชนิดหนึ่งแหละครับอ่าถ้าพูดตรงๆเลยแต่ว่าไอตัวโคมอะครับ ตัวที่ทำการสะท้อนแสงอ่ะแต่ก่อนเราจะใช้โคมในการสะท้อนแสงแต่แต่ว่าตอนนี้เราใช้ตัวเลนส์เลนส์ตัวเนี้ยเหมือนเหมือนที่เราส่องโปรเจคเตอร์อ่าอ่านรายงานอะไรอย่างเงี้ยครับ มือสั่นครับแล้วก็ไฟหน้าไฟไฟตัดหมอกของเจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้นะครับก็จะเป็นหลอดไฮโดรเจนมีมาให้เรียบร้อยในรุ่นลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มอ่ะตัวหนังสือแดงที่ถามกันมาว่าใส่ได้ไหมพี่ต่ายใส่ได้นะครับอืม ไปดูคลิปตัวเองนี่พูดเร็วมากๆเลยก็ ลูกลูกค้าทำอะไร ฮะ ประกัน ต่อประกันลูกค้าต่อประกัน ครับแล้วก็อ่ะเรามาดูแต่ว่าตัวจัดทรงเนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนี้เหมือนย้อนแสงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่มีคนขอมามีน้องๆขอมาพี่ต่ายผมอยากดูให้เขามีรถเดิมๆที่เอามา จัดทรงไหมมา มาจัดทรงมาโหลดไหมอันนี้ก็บอกเลยหน้าสองหลังสี่แน่นอนแอนมาขนาดนี้นะครับไม่สองหลังสามแหละ ก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจัดทรงเดี๋ยวพี่ต่ายจะไปถามให้อีกทีหนึ่งนะ แต่ว่าเบอร์ยางที่เขาใช้มันจะเป็นยางหนาเนาะหน้าในสองแหละแต่หลังนี่ไม่สามก็สี่หลังสามละเอาไป อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าเจ้าตัวแม็กนะครับ แม็กที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นแม็กของอะไร ก็จะเป็นแม็กของเจ้าตัวเกรด Z นั่นเอง แม็กแท้จากโรงงานนะครับ อันนี้ก็เขาเรียกว่าน็อตล้ออะไรก็คือจากโรงงานทั้งหมดเลย โดยเบอร์ยางที่ใช้นะครับ ก็จะเป็น สองห้าห้า ห้าสิบไหมถ้าพี่ต่ายจำไม่ผิดนะ สองห้าห้า ห้าสิบ จริงๆด้วยครับ สิบแปด เนี่ย แล้วก็ด้านหน้านะครับก็จะมีการจัดทรงลงมา ตัวนี้ใช้สตัดปรับเกลียวนะครับ โหลดลงมา สอง นิ้วนั่นเอง อ่า แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะใช้กล่องโหลดโหลดลงมา สาม นิ้วนะครับ หน้า สอง หลัง สาม เพราะว่าเขาใช้ยางเบอร์หนานั่นเอง ปกติจะใช้ สามสิบห้า กับ สี่สิบ อันนี้ใช้ ห้าสิบ แล้วก็ปกตินะครับ เจ้าโลโก้คันนี้มาเยอะมาก <laughs> อ่าโลโก้ของก็เรียกว่าสัญลักษณ์ของเจ้าตัวแคปโฟปกติรุ่นนี้จะเป็น เอ้ยรุ่นนี้เขาก็เป็นเป็นเป็นไอ้นั่นอยู่แล้วเนี่ยเป็นเป็น เป็นโครเมียมอยู่แล้วนะครับ ต่อประกันใช่ไหมครับ ต่อประกันเดี๋ยวแต่รบกวนเดินเข้าไปข้างในนะครับ ชั้นสองนะครับ ก็นี่อ่ะมาดูเนี่ย ถามว่าล้นไหมล้นไหมไม่ล้นนะครับ ไม่ล้นเลย ถึงจะเป็นสิบแปดนี่ก็ไม่ล้นนะ เออไม่ล้นไม่ล้นครับ แล้วก็คันนี้ไปทำอะไรมาอีก สีดำสีดำ นี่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 มีปกติแล้วนะครับ ตัว แอล ดี เอ นะครับเขาจะตัวแต่ว่าตัวนี้คือ ต้องต้องปิดถ้าพูดตรงๆ คือต้องปิดเป็นโครเมียมเนาะพี่ต่ายว่าจะสวย เนี่ย เนาะเออลงทุนสัญลักษณ์ แซด พี แล้วก็น่าจะมีโครเมียมด้วยครับแล้วก็คันนี้นะครับเกรดของเขานะครับจะเป็น แอล ดี เอ ก็จริงแต่ว่าตัว แซด พี แซด เอ็ม อะไรเงี้ยเราสามารถเอามาติดได้นะไม่เป็นไรนะครับไม่ผิดไม่ผิดกฎกติกาแล้วก็เวลาที่เราเอารถเข้าเช็คระยะนี่ช่างไม่สับสนแน่นอนนะครับเดี๋ยวกลัวเฮ้ยเราติดเดี๋ยวช่างก็จะงงไม่งงไม่งงแล้วก็ แอล ดี เอ รุ่นนี้นะครับกันชนท้ายเขาจะติดตั้งมาจากโรงงานเลยแต่บางคนเนี่ย ถอดนะถอด อ่าชอบเปลือยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูอันนี้เป็นมุมมุมของเขา ยางเนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปต่ายให้ดูลายยางนิดหนึ่ง ก็จะเป็นแบบนี้เลยลายยางเขา ก็ถือว่าสวยงามมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบเขาเรียกว่าอ่าแต่งเดิมๆเอาแม็กเดิมมาแต่งอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันซึ่งไม่ผิดนะเพราะว่า สไตล์แต่ละคนเนี่ยชอบไม่เหมือนกัน ถ่ายแบบไม่มีไม้ดูแปลกๆไงไม่รู้ ก็ข้างในของเจ้าตัว LDA คันนี้เขาก็จะเป็นเบาะผ้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวพี่ต่ายไปถ่ายกันหนึ่งของพี่ต่ายก็มีมาเหมือนกันสีดำ เดี๋ยวมีแต่งเดี๋ยวเอามาให้ดู อันนี้ก็ถ่ายเป็นแนวให้ดูก่อน ไอ้นี่ก็มุมกว้างจังมือถือกันนี่ <laughs> เฮ้ยแต่เอาจริงๆนะ พูดตรงๆนะ ตอนแรกพี่ต่ายคิดว่าเปลี่ยนเป็นตัว สิบสอง Pro Max ถ่ายนี่จะสวยจะว้าว แต่เอาจริงๆพี่ต่ายว่าสู้ไอ้ตัวเจ็ดพัทพี่ต่ายไม่ได้หรอก ไอ้ตัวนั้นความจำเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามาถ่ายคืนด้วย ไอ้เครื่องนี้เดี๋ยวยกให้เมียไปแล้วรำคาญมาก <laughs> นี่อ่ะโอเค ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามก็หวังว่าจะเป็นแนวทางในการแต่งรถให้กับหลายๆท่านเนาะ จะได้ไม่เสียเงินทิ้งฟรีว่าเฮ้ยเราอยากได้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็ดูไปเนาะครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายไปทำเอกสารก่อน